ก็วันนี้มาดึกหน่อยนะครับประมาณเกือบ4 ทุ่มนะครับก็จะมาพูดถึงเรื่อง ที่กำลังเป็นกระแสดราม่านะเรื่องลุงพล นะครับผมก็ติดตามข่าวทางทีวีนะครับแล้วก็ทางโซเชียล นะครับก็มีหลายคนก็สอบถามมาเรื่องลุงพล นะป้าแตนเนี่ย นะครับหรือว่าจะเรียกว่าเทวดากับนางฟ้าหรืออะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับเราก็คงจะได้ดูทั้ง Facebook YouTube กับหลายๆช่อง นะบก.ข่าวหลายๆคนก็คงจะ ติดตามข่าวนี้เพราะว่าอยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชน นะครับ คือวันนี้ที่ผมตั้งประเด็นไว้เนี่ยครับก็จะมาพูดกันตอนดึกวันนี้นะจริงๆว่าจะนอนแล้วติดตามข่าวทีวีดูแล้วดูอมรินทร์ทีวีดูไทยรัฐ นะช่อง8ไม่ได้ดูแต่ว่าก็อมรินทร์กับไทยรัฐเนี่ยก็โอ้โหนะเราดูการนำเสนอข่าวเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเชิงลบ นะครับก็คือเป็นยุคตกต่ำของลุงพล นะครับสมัยก่อนเนี่ยทั้งไทยรัฐทั้งอมรินทร์ทีวีเนี่ยโอ้โหเชียร์ลุงพลเต็มที่ นะครับสมัยก่อนนะเชียร์แล้วก็2ช่องนี้ก็ได้เรตติ้ง นะได้ค่าโฆษณาได้อะไรต่างๆเนี่ยก็2ช่องนี้ก็ได้ดิบได้ดีช่อง8ก็ ร่วมด้วยตอนนี้ทีวี3ช่องช่องไทยรัฐช่อง8ช่องอมรินทร์ทีวีนี่ก็ นะครับ การนำเสนอข่าวลุงพลตอนนี้ก็เชิงลบหมด นะเริ่มตั้งแต่ไม่เสียภาษี นะครับนะอะไรมีรายได้นะไปสัมภาษณ์สรรพากร นะครับไปสัมภาษณ์สรรพากร นะครับว่าเสียภาษียังมีรายได้เยอะอะไรๆต่างๆสรรพากรก็บอกว่าประมาณเดือนมีนา นะครับก็ต้องดูว่าลุงพลจะยื่นเสียภาษีหรือไม่ นะไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องไม้ตะเคียนตกลงเป็นไม้มะค่าหรือไม้ตะเคียน ถ้าเป็นไม้ตะเคียนก็ต้องดูว่าเป็นไม้หวงห้ามอาจจะผิดกฎหมายป่าไม้ไหมสัมภาษณ์เจ้าที่กรมป่าไม้ นะครับแต่ถ้าเป็นไม้มะค่าก็จะเป็นเรื่องของการ หลอกลวงประชาชนหรือเปล่า นะครับอันนี้คือเรื่องไม้ตะเคียนไม้มะค่า นะครับเรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรยูทูบเบอร์ เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านกกอกนะครับที่มุกดาหารเนี่ย นะครับเป็นการละเมิดสิทธิ ประชาชนไหม สร้างความเดือดร้อนรำคาญหรืออะไรต่างๆไหม นะครับ ทำให้คนเดือดร้อนไหมยูทูบเบอร์บางคนไป ขวางรถตำรวจหรือไม่นี่การนำเสนอข่าว นะใครปิ๋มซีโฟหรืออะไรต่างๆเนี่ยไปจ้างลุงพลเกี่ยวกับเรื่องโฆษณาหรืออะไรอะไรพรีเซนเตอร์ผิดสัญญาไหม นะ อุปวิริยะ นะหมอปลาเมียหมอปลา อะไรต่างๆนะนำภาพนำรูป ไปใช้ในการรับบริจาค นะเป็นการ ละเมิดสิทธิ์ไหม ฉ้อโกงประชาชนไหม หรือเกี่ยวกับเรื่อง นะเจอเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะเขาเรียกอะไรไอ้เครื่องดักฟัง GPS 2 in 1 ที่พบในรถลุงพล มีการกล่าวอ้างว่าสงสัยจะเป็นหมอปลาก็มีการไปแจ้งความ นะครับมีทนายโนบิมีหมอปลามีเมียหมอปลา นะครับ ทำนองว่านี่เอ๊ะไปสงสัยเขาใส่ความเขาเปล่าหมิ่นประมาทไหม นะเอารูปเจ้าหน้าที่เอารูปนักข่าวของอมรินทร์ทีวี นะครับเอารูป ทนายโนมิตะเอารูปคนนั้นคนนี้อะไรต่างไปเนี่ยขอรับบริจาค นะเป็นการละเมิดสิทธิผิดกฎหมายลิขสิทธิ์ นะฉ้อโกงประชาชนหรืออะไรต่างมากมายเยอะแยะมากมาย นะครับการนำเสนอข่าวของสถานีโทรทัศน์ช่องไทยรัฐแล้วก็อมรินทร์ทีวีก็จะไปแนวนี้ ช่อง8ก็ตามๆไป นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องไปสัมภาษณ์พระ นะสำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง เฮ้ยเงินบริจาค อ้างว่าจะมาทำบุญ นะปรากฏว่าเป็นไง เอาเงินมาให้พระหรือเปล่าพระไม่ได้ ลดสเปคงานก่อสร้างไหมอะไรไหมต่างๆโอ้โห นะพระไม่รับเงิน นะชาวบ้านไปร้องปลัดอำเภอนายอำเภอ ขับไล่ยูทูบเบอร์อะไรต่างๆยูทูบเบอร์บางคนนะมีชื่อเกี่ยวกับเรื่องเงินรับบริจาค อะไรต่างๆเงินไปไหนทำไมไม่เอาเงินไปให้หลวงพ่ออะไรต่างๆโอ้โหมากมาย นะครับ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยลุงพลเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่เขาเรียกว่าลำบาก นะมาก ผมเคยบอกแล้วนะครับว่า ข่าวดีเนี่ยนะฮะ ถ้าจะออกทีวีหรือทางสื่อเนี่ยมันต้องเสียตังค์ อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยมันก็สื่อมวลชนก็จะนำเสนอให้ลุงพลเนี่ยจากชาวบ้านธรรมดานะครับถูกต้องสงสัยว่าเป็นคนฆ่าน้องชมพู่หรือไม่วันดีคืนดีนะ สถานีข่าวต่างๆเนี่ย 3-4 ช่องเนี่ยก็ปั่นจนลุงพลกลายเป็นพระเอกจนดัง วันดีคืนดีลุงพลไม่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหลัก นะครับหรือสื่อมวลชนที่เป็นกระแสหลักหรือเมนสตรีมก็คือสถานีโทรทัศน์หลักๆที่เล่นข่าวเรื่องลุงพลก็มีไทยรัฐอมรินทร์ช่อง8นะครับนะไม่ให้สัมภาษณ์ไม่อะไรต่างๆยูทูบเบอร์ก็มากีดกันอะไรต่างๆนะครับกลายเป็นว่าคนที่เขาสร้างลุงพลขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็คือทั้งอมรินทร์ทีวีทั้งไทยรัฐเนี่ย นะครับนะถึงวันนี้กลายเป็นนำเสนอข่าวด้านลบของลุงพล ผมถึงบอกพี่น้องประชาชนนะครับว่าการออกสื่อหรือการออกทีวีเนี่ย นะครับไม่มีของฟรีครับ คนกระจอกกระจอกชาวบ้านบ้านนอกอย่างลุงพลเนี่ยกว่าจะมาถึงวันนี้ นะถ้าไม่ได้อมรินทร์ทีวีไม่ได้คุณพุทธะไม่ได้ไทยรัฐ นะครับก็ไม่สามารถจะดังได้ถึงวันนี้เพราะฉะนั้นมันมีราคาที่ลุงพลต้องจ่าย นะครับมีราคาที่ลุงพลต้องจ่ายเพราะอะไรเพราะลุงพลสร้างชื่อเสียงทุกวันนี้มาเนี่ยก็เพราะอะไรเพราะทีวีหลัก สื่อหลักก็คือเนี่ยอมรินทร์ทีวีนี่นะครับเขาสร้าง ขึ้นมาจนดังข่าวเกี่ยวกับเรื่องน้องชมพู่เนี่ย นะครับว่าคุณเป็นคนดีคุณถูกใส่ร้ายคุณเป็นแพะอะไรต่ออะไรก็ว่าไป นะครับวันนี้คืนดีคุณไม่ให้สัมภาษณ์หลายๆอย่างเนี่ยมันก็แน่นอนครับมีราคาที่คุณต้องจ่าย นะครับทุกวันนี้การนำเสนอข่าวเนี่ยตอนนี้ก็กลับด้านเลย นะช่องหลักๆเนี่ยนำเสนอข่าวลุงพลเนี่ยนะเป็นไงฮะ กลายเป็นคนที่แบบไม่ดีเลยตอนนี้ดูแล้ว แย่หมด นะทุกวันนี้เป็นราคาที่ต้องจ่ายหมอปลาเมียหมอปลาทนายโนมิตะที่เคยช่วยเหลือก็กลายเป็นฝั่งตรงข้ามไป ตะกี้ดูข่าวนะทนายโนมิตะ หมอปลาเมียหมอปลาไปแจ้งความดำเนินคดีกับลุงพลถ้าผมจำไม่ผิดตะกี้ผมดูข่าวนะผมนั่งดูทีวีผมอยากจะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับหลายๆคนก็เป็นไง คนดังต่างๆมากมายตรวจสอบกรมป่าไม้สรรพากรนายอำเภอ เป็นไงเล่นงานลุงพลหนัก นะครับทนายดังๆที่เคยเป็นทนายความให้กับลุงพล นายสิทธาเบี้ยบังเกิด นะนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายดัง นะ เป็นทนายความให้ ลุงพล ฟ้องนายอัจฉริยะ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่อ นะครับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยเป็นทนายความให้กับ ลุงพลเนี่ย นะครับ ตอนยื่นฟ้องนายอัจฉริยะมีหมอปลา นะถ้าจำไม่ผิดหมอปลาน่าจะนะ แนะนำลุงพลให้ไปเจอกับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือที่เรียกว่าทนายตั้ม ทนายหวย30 ล้านก็นายสิทธาเบี้ยบังเกิดก็เป็นทนายความให้กับ ลุงพล ฟ้องนายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมซึ่งตอนนี้กำลังมาแฉเกี่ยวกับเรื่องลุงพลเทวดากับนางฟ้า นายสิทธาเบี้ยบังเกิดเป็นทนายความให้กับ ลุงพลตอนนี้เป็นไงเงียบสนิทครับ หายหัวไปไหนครับ ลุงพลตอนนี้กำลังโดน สื่อกระแสหลักโจมตีหนัก แล้วกำลังเป็นผู้ต้องสงสัยซึ่ง ศาลจะออกหมายจับ นะเป็นข่าวเลยทุกวันเนี่ย นะฮะกำลังจะโดนออกหมายจับหรือไม่ตอนนี้เป็นลุงพลกำลังตกต่ำสุด นายสิทธาเบี้ยบังเกิด เคยได้ประโยชน์จากเนี่ยชื่อเสียงของลุงพลไปฟ้องนายอัจฉริยะที่ศาลอาญา มีทนายรณรงค์แก้วเพชร นะอีกคนหนึ่งก็ทนายรัชพล ทนายอะไรต่างๆทนายเจมส์ นะทนายเจมส์ทนายดาราไปยืนถ่ายรูปหน้าศาลอาญา ยืนเคียงข้าง ลุงพลในอดีต ผมอยากจะสอบถามครับในวันที่ลุงพลตกต่ำเนี่ยมีใครจะมาอยู่ข้างลุงพลบ้างไหมไม่มี สื่อกระแสหลักไม่เอาทนายรัชพลทนายรณรงค์แก้วเพชร ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเป็นทนายความให้ลุงพลตอนนี้หายหัวไปไหนหมด เงียบสนิทครับ ลุงพลกำลังจะจมน้ำตาย นะโดนกระแสดราม่าต่างๆเพราะไม่ให้สัมภาษณ์สื่อหลักก็ประกอบไปด้วยไทยรัฐช่อง 8 อมรินทร์ทีวี อยากจะสอบถามว่า นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือชื่อเรียกว่าทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน นายรณรงค์แก้วเพชร นายรัชพล นายเจมส์ทนายต่างๆเหล่านี้ไปยืนเรียงหน้าครับ นะครับ อยู่ที่หน้าศาลอาญาเป็นนะนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเป็นทนายความลุงพล ตอนนี้ ลุงพลตกต่ำสุด เหตุใดนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนไม่มาออกปกป้องลุงพล นะ คุณจะปล่อยให้ลุงพลเป็นไงจมน้ำตายคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าอย่างไร นะครับ ผมถึงบอกว่าลุงพลมีราคาที่ต้องจ่าย มีราคาที่ต้องจ่ายหมายถึงว่าอยู่ดีๆคุณเป็นชาวบ้านเนี่ยกระจอกงอกง่อย บ้านกกอก นะลุงพลป้าแตนเนี่ย นะทีวีต่างๆเนี่ยไม่ว่าช่องอมรินทร์ช่องไทยรัฐช่องอะไรต่างปั่นจนคุณเป็นคนดังอ่ะ จินตลายังต้องมานั่งร้องเพลงกับคุณออกรายการทีวีเป็นพรีเซนเตอร์ นะไอ้ปิ๋มอะไรต่างๆเนี่ยไปจ้างพรีเซนเตอร์อะไรมากมายจนดัง นะแต่ในเวลาที่คุณตกต่ำทุกวันนี้สื่อหลักไม่เอาคุณ พุทธะไม่เอาไทยรัฐไม่เอาช่อง8ไม่เอาส่วนช่องอื่นก็คงไม่เล่นมี3ช่องที่เล่นอยู่เนี่ย ถึงวันนี้มีราคาที่คุณต้องจ่าย คุณไม่ให้สัมภาษณ์สื่อ นะครับ นะการนำเสนอข่าวมันตรงข้ามสมัยก่อนเนี่ยเขานำเสนอข่าวคุณเนี่ยโอ้เป็นคนดีคนหล่อตอนนี้เป็นไง เสียภาษีหรือเปล่า หลอกลวงประชาชนไหม นะเอาภาพเอาชื่อของเขาไปใช้รับบริจาคเอาเงินเข้าวัดไหม ยูทูบเบอร์สร้างความเดือดร้อนรำคาญนะขวางรถเปล่า ฮะทุกสิ่งทุกอย่างนำเสนอเนี่ยข่าวเนี่ยมันตรงกันข้ามมันมีราคาที่ต้องจ่ายทนายความต่างๆนายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม ทนายกระทุ่มแบน ทนายคดีหวย30 ล้าน ทนายคนนี้ซึ่ง นะมีเรื่องราวอะไรต่างๆทนายคดียาเสพติดคดีเอมี่ ทนายคนนี้เป็นทนายที่ว่าความให้กับ เป็นคนที่ทำคดีลุงพลมาปรึกษาถึงสำนักงานไลฟ์สด เข้าข้างลุงพลฟ้องนายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่อ นายสิทธาเบี้ยบังเกิดตอนนี้หายหัวไปไหนครับ ออกมาปกป้องลุงพลครับ สมัยก่อนคุณก็ได้ประโยชน์จากชื่อเสียงของลุงพลแต่วันนี้คุณหายหัวไปไหน นายสิทธาเบี้ยบังเกิด นายรณรงค์แก้วเพชร นะครับ นายเจมส์โอ้โหไปยืนหน้าศาลอาญาครับ นะครับไปยืนลองไปดูสิครับ นายรัชพลต่างๆเนี่ยไปยืนอยู่หน้าศาลอาญา หายหัวไปไหนครับ ลุงพลกำลังตกต่ำตอนนี้ นะสื่อหลักกระหน่ำนายรณรงค์นายอะไรต่างๆเหล่านี้ คุณหายหัวไปไหนออกมาปกป้องลุงพลครับโดยเฉพาะนายสิทธาเบี้ยบังเกิดคุณออกมาเลยครับ ออกมาปกป้อง ลุงพลครับ นะครับผมอยากจะเรียกร้องนะครับ แล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับว่านะครับใครก็แล้วแต่ที่ได้ประโยชน์จากสื่อนะฮะโดยเฉพาะทีวีนะ วันใดนะครับที่คุณยังมีชื่อเสียงยังมีประโยชน์กับสื่อเนี่ยนะคุณก็ได้รับการยกย่องแต่ถ้าถึงวันหนึ่งเนี่ย คุณไม่ให้สัมภาษณ์ สื่อมวลชน นะเขาบอกว่าเขาสร้างพวกคุณมาเนี่ยนะจากคนธรรมดาบ้านนอกเนี่ยลุงพลกลายเป็นพระเอกกลายเป็นเทวดาป้าแตนกลายเป็นนางฟ้าเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย คุณก็ดูลุงพลกับป้าแตนนะทุกวันมีราคาที่ต้องจ่ายคนที่ยืนเคียงข้างคุณ ทนายรัชพลทนายเจมส์ นะรูปหล่อทนายดารา ทนายรณรงค์แก้วเพชร ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดโอ้เปิดสำนักงานนะครับลุงพลป้าแตนมาเลยฟ้องนายอัจฉริยะผมเป็นทนายความให้ นะไปยืนหน้าสงหน้าศาลเลย ทุกวันนี้พวกคุณหวยหัวไปไหนทุกคนเป็นไง ลุงพลดูไว้แล้วก็ฟังผมพูด ไม่มีของฟรีมีราคาที่มันต้องจ่าย ผมต้องมาดึกๆดื่นๆเพราะมีคนหลายคนพูดเนี่ยถามว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือที่เรียกว่าทนายตั้ม ทนายกระทุ่มแบนทนายหวย30 ล้านทนายคดีเอมี่ นะครับ หายหัวไปไหนครับ นะครับหายหัวไปไหนครับทำไมคุณไม่ออกมาปกป้องลุงพล เพราะคุณรู้แล้วว่ากลัวทัวร์ลงตอนนี้ใครก็แล้วแต่ไปยืนเคียงข้างลุงพลทัวร์ลงหมดไม่มีใครกล้า นะทนายรัชพลกล้าไหม นะทนายรณรงค์ไปไหนครับ ทุกคนเปลี่ยนหมดทนายโนบิตะตอนก่อนนี้อยู่กับลุงพลตอนนี้ไปอยู่กับหมอปลา หมอปลาตอนก่อนนี้ก็อยู่กับลุงพลตอนนี้ก็ตรงข้ามอุปริยะ ตอนก่อนนี้ไปไหนไปด้วยกันครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามกลายเป็นศัตรูหมดสื่อหลักไปไงอัดเต็มที่ นับแต่วันนี้เป็นต้นไปลุงพลก็เหนื่อยผมบอกเลย เหนื่อย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสัจธรรมนะของสื่อนะฮะโดยเฉพาะสื่อทีวีทั้งหลายเนี่ยถ้าวันหนึ่งวันใดแล้วแต่เนี่ยนะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยคุณดูเอา ยูทูบเบอร์อะไรก็ทุกวันนี้ก็ระส่ำ นะมันเป็นเรื่องจริงอาจารย์เดชาก็มาตอนดึกเนี่ยก็พูดเรื่องนี้ตอนนี้คนดูอยู่ทาง YouTube ก็ 9,600 กว่า Facebook 4,000 กว่าตัวนี้10,000 กว่าผมตรงไปตรงมาผมไม่สนใจทั้งสื่อหลักสื่อรองยูทูบเบอร์อะไรผมไม่สนใจพูดความจริงผมกำลังบอกพี่น้องประชาชนว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยที่ได้ประโยชน์จากสื่อวันหนึ่ง นะ วันหนึ่งก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าสื่อเขาไม่พอใจคุณคุณก็เหมือนลุงพล มันมีราคาที่ต้องจ่ายทนายความดังๆที่ออกทีวีไม่ว่าจะเป็น รัชพล เจมส์ทนายเจมส์รูปหล่อ <laughs> ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายหวย30 ล้าน ทนายอะไรครับ นะ ทุกคน นะตอนก่อนที่ยืนเคียงข้างลุงพลตอนนี้ไม่มีหนีหมด นะครับลุงพลต้องทำใจนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาทุกคน ธรรมดาเมื่อวันหนึ่งเนี่ยตอนนี้ทุกคนกลัวทัวร์ลงมัน สิทธาเบี้ยบังเกิดกล้าไหมนะ FC ตั้ง 4-5 แสนกล้าไหมมายืนข้างเคียงข้างลุงพล มาปกป้องลุงพลคุณกล้าไม่กล้าคุณก็กลัวทัวร์ลง นะครับคุณก็เป็นทนายความไปฟ้องนายอาชริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่อ นะโอ้โหตอนที่ลุงพลเรตติ้งดีๆนะพวกคุณ นะโอ้โหไปยืนเรียงหน้ากันเลยนะทนายเจมส์ทนายรัชพลทนายเออลงทนายอะไรอะไรต่างๆทนายสิทธายืนหน้าศาลอาญาถ่ายรูป action ตอนนี้คุณออกมาปกป้องลูกความคุณบ้างไหมกล้าไหมกลัวทัวร์ลง นะครับเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่นะครับที่ได้ประโยชน์จากสื่อนะให้ดูวันนี้ ดูลุงพลป้าแตนไว้วันหนึ่งเนี่ยนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ข่าวข่าวตอนนี้ก็ลุงพลจะโดนออกหมายจับจะโดนออกหมายจับนะครับมีใครไปยืนเคียงข้างลุงพลไหมมีใครบินไปยืนถ่ายรูปกับลุงพลไม่มีมีแต่ไปหนี นะครับ เข้าใจไหมเนี่ยนี่อาจารย์มาตอนดึกเนี่ยเพราะว่ามีคนก็โทรมาเยอะเขาอยากให้พูด อยากให้เขาเรียกอะไรตีแสกหน้า ไม่มีของฟรีไม่มีในโลกมีราคาที่ต้องจ่ายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์ฟังอยู่เป็นธรรมดาตอนนี้เขาบี้คุณตายอ่ะ เขาบี้นายอำเภอ นะบี้ยูทูบเบอร์เพราะยูทูบเบอร์เนี่ยเป็นคนนำเสนอข่าวคุณคุณต้องตาย ว่าคุณไปทะเลาะกับสื่อหลัก ทั้งไทยรัฐทั้งช่อง8ทั้งอมรินทร์คุณตายอย่างเดียว ตายลูกเดียว นะครับนี่เป็นเรื่องธรรมดาไม่มีของฟรี แล้วก็ทนายความต่างๆเนี่ยพวกดังๆทั้งหลายมันก็โหนกระแส นะสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ย ชื่อเล่นว่าตั้ม เป็นทนายจังหวัดสมุทรสาครทำคดีเอมี่ นะ กับสามีที่ถูกจับคดียาเสพติด นะที่เคยถูกนายอัจฉริยะแจ้งความจนนะต่อมามีศาลออกหมายจับ ทั้งศาลหมายจับศาลจังหวัดมีนบุรีแล้วก็ศาลจังหวัดอะไรสมุทรสาครอ่ะ เนี่ยผมถามว่าคนพวกนี้มีใครมายืนเคียงข้างลุงพลไม่มีหรอกครับ นะครับลุงพลฟังไว้มันเป็นธรรมดาตอนนี้เวลาที่คุณตกอับเนี่ยคุณตายไม่มีใครยืนเคียงข้างคนมันมีราคาที่คุณต้องจ่ายมันไม่มีของฟรี นะครับ คุณก็ต้องสู้ตามลำพังใครจะกล้าเป็นทนายให้คุณใครจะออกมาอะไรต่างๆเคียงข้างคุณลุงพลไม่มีหรอกครับ หนีหมด นะครับเวลาที่คุณรุ่งเรืองมีอำนาจวาสนาใครๆก็อยากจะไปโหนไปอะไรถ่ายรูปกับคุณอยากจะไป รับส่งคุณแต่เวลาคุณตกต่ำเนี่ย หมาขี้เลื้อนหมาจรจัดยังไม่มีใครมายุ่งกันเลยทนายความที่คุณเคยจ้างไว้ไม่มีเงียบเงียบเงียบสงัด ไม่มี เพราะอะไรเพราะกลัวทัวร์ลง กลัวว่าไปยืนเคียงข้างลุงพลตอนนี้ใครกล้ายืนเคียงข้างลุงพลไม่มี ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดกล้าไม่กล้า นะถ้าแน่จริงพรุ่งนี้ออกมาแถลงข่าวเลยนะผมจะยืนเคียงข้างลุงพล รัชพลออกมาผมจะยืนเคียงข้างลุงพลทนายเจมส์ไปยืนถ่ายรูป action หน้าศาลอาญาออกมา รณรงค์แก้วเพชรกล้าไหมไม่กล้า ไม่มีใครกล้าตอนนี้เพราะสถานการณ์ตอนนี้ลุงพลย่ำแย่ นะหนีหมด เป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในฐานะได้เปรียบก็มานะครับเนี่ยเป็นธรรมดาลุงพลป้าแตนฟังผมเนี่ยจะเห็นได้ว่าสื่อมวลชนเนี่ยนะครับนะฮะไม่มีของฟรีครับ ถ้าคุณกระจอกงอกง่อยเป็นชาวบ้านธรรมดาวันดีเขาปั่นจนคุณเป็นคนดังมีรายได้ นะคุณไม่ให้สัมภาษณ์สื่ออะไรมันก็เล่นคุณตาย ตายลูกเดียว นะครับตอนนี้คนดูอยู่ทาง เฟซบุ๊กและ YouTube เนี่ยนะฮะ10,000 กว่าคน นะ Facebook 10,000 กว่า YouTube 5,000 กว่าก็ 15,000 16,000 นะครับฝากนายสิทธาเบี้ยบังเกิด นะครับ นะ เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ทนายความนายชัยพล นะตอนที่ฟ้องนายอัจฉริยะเห็นไปยืนอยู่หน้าศาลอาญาเนี่ยโอ้โหเสนอหน้าเลย ให้สัมภาษณ์ชอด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 ตอนนี้เป็นไงลุงพลอยู่ในฐานะเพียงพล้ำ หายหัวไปไหนครับ นะนายรัชพลก็ออกมานายเจมส์ออกมานายโอ้ไม่มีแล้วครับ ไม่มีเพื่อนแท้ ทุกคนย้ายข้างหมด นะทนายความที่เคยเดินข้างนายโนบินตะอะไรต่างหมอปลาอะไรต่างๆก็ไปกันหมดอุ๊บเอิบอะไรต่างนะเนี่ยตอนนี้ครับโอ้โหทั้งสื่อหลักไทยรัฐอมรินทร์ นะครับช่องแปด ลุมตายตายอย่างเดียว บี้หน่วยงานราชการ นี่เป็นธรรมชาติ นะครับ เป็นธรรมชาติของฟรีไม่มีมีราคาที่ต้องจ่ายอาจารย์เดชาก็มาตอนดึกให้ข้อคิดไม่มีของฟรี นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะ สื่อมวลชนหลักทีวีนะ ถ้าเขาไม่ได้ประโยชน์ นำเสนอข่าวตรงข้าม คุณก็ตายอย่างเดียว จากเดิมเนี่ยเขาเชียร์คุณเป็นพระเอกเป็นสุภาพบุรุษเป็นอะไรต่อะไรต่างๆตอนนี้ก็เป็นไง โอ้โหเขานำเสนอภาพคุณ ยิ่งกว่าหมาขี้เลื้อนอีก นะครับ นะยิ่งกว่าหมาขี้เลื้อนอันนี้ฝากไว้ นะครับนะ ก็วันนี้อาจารย์เดชาก็นำเสนอเนี่ยให้เล่าให้ฟัง ว่า สื่อทีวีหรือสื่อหลักก็แล้วแต่เนี่ยนะถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขาไม่พอใจก็จบ สรุปตอนท้ายนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าลุงพลเนี่ยเป็นคนดีหรือเป็นคนร้ายนะ ก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานของตำรวจ นะ ขึ้นอยู่กับพยานตลอดผมไม่รู้ว่าลุงพลเนี่ยเป็นคนดีคนร้าย ไม่รู้ นะครับก็ขึ้นอยู่กับนะการสอบสวนของตำรวจว่าสรุปแล้วจะเป็นคนดีคนร้าย แต่เท่าที่ผมทราบข่าวลือมานะ ไม่ว่าจากตำรวจหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คือว่ามันมีโอกาสในการที่จะมีการออกหมายจับ นะครับมันมีโอกาสสูง ส่วนจะอาจจะไม่ออกก็ได้ออกก็ได้แต่ มันมีโอกาสสูงในการที่จะถูกออกหมายจับ เมื่อออกหมายจับแล้วก็ต้องไปสู้กันนะแต่ถามว่าใครจะเปิดตัวมาเป็นทนายนายสิทธาเบี้ยบังเกิดจะเปิดตัวมาเป็นทนายไหมนะถ้าทัวร์ลงนายสิทธาก็เป็นไงไม่ออกมาแล้วครับตอนนี้เงียบ มันเป็นสัจธรรม นะเพราะนั้นก็ฝากไว้ นะครับ นะกระแสตอนนี้ลุงพลเนี่ยหนัก นะครับก็ฝากไว้อันนี้เป็นเรื่องจริง นี่ผมพูดจริงสุดเลยนะ จริงๆเนี่ยจะนอนแล้วเนี่ยประดึกเนี่ยมาเนี่ยก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ปกติผมคุยเรื่องการเมือง นะครับตอนนี้ก็คนดูก็ประมาณเกือบ 15,000 16,000 นะครับก็ เฟซบุ๊กก็เท่าไหร่ละ 9,800 กว่า YouTube ก็ 6,400 ก็เกือบ 15,000 16,000 นะครับ เวลาที่เราลำบากตกต่ำแล้วเนี่ยลุงพลป้าแตนเชื่อไม่มีหนีหมดกระเจิงทนายความอะไรหนี นะยิ่งตอนนี้สื่อหนักเล่นหนักลุงพลก็ตัวคนเดียวลำบากอะนะโดนบีบทุกอย่างแล้วเราก็ไม่รู้ว่าลุงพลเนี่ยเป็นคนดีหรือคนร้ายนะแต่ถ้าเกิดลุงพลทำผิดจริงลุงพลต้องรับสารภาพ ยอมรับความจริงพูดความจริงแบบที่ลุงพลพูดว่ามีผู้กำกับเขาบอกว่าถ้าอยากให้พูดความจริงถ้าเราทำผิดเราก็ต้องไปยอมรับผิด หนักก็ได้เป็นเบาผมก็ไม่รู้ลุงพลเป็นคน ดีหรือไม่ดียังไงนะก็แล้วแต่ก็ดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วลุงพลจะโดนออกหมายจับหรือไม่ นะครับ นะก็ดูกันต่อไปว่าจะโดนออกหมายจับไหม ผมติดตามอยู่นะว่าจะโดนไหม นะก็ไม่รู้ว่าเป็นคนดีหรือไม่ดีอะไรผมไม่ทราบอะนะแต่มาขนาดนี้ความเสี่ยงในการที่จะถูกออกหมายจับเนี่ยมันก็มีเยอะ เพราะสถานการณ์มันพาไปไกลแล้วนะฮะนะเข้าใจ นะครับเอาละครับวันนี้ก็ดึกละคนดูก็ประมาณ 15,000 16,000 ก็เอาสั้นๆ แค่นี้คุยเรื่องลุงพลว่าราคาที่ต้องจ่ายไม่มีของฟรีแค่นี้สวัสดีครับ